สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu ผมจะเปลี่ยนเจ้าข้อต่อสามทาง ทางเดินน้ำหล่อเย็น ของรถ Kawasaki Ninja ZX-6R ของผม ก่อนหน้านี้นะครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่าน คงได้เห็นนะครับ เกี่ยวกับเจ้าข้อต่อสามทางนี้ได้ แตกเสียหายนะครับทำให้น้ำหล่อเย็นอุณหภูมิร้อยกว่าองศา ลวกขาผม ตามที่เป็นข่าวไป ซึ่ง ตัวนี้ นะครับตัวนี้เลย ทาง Kawasaki เขาได้รับผิดชอบเปลี่ยนให้นะครับ หลังจากนั้นผมได้ติดต่อสั่ง ข้อต่อสามทาง มาหนึ่งตัวนะครับจากโรงงาน ส่งมาจากญี่ปุ่นเลยเป็นแบบนี้แหละจากโรงงาน Kawasaki นะครับ ผมได้สั่งชิ้นนั้นมา เพื่ออะไรเพื่อที่จะ ทำมาเป็นชิ้นนี้ครับ ผมได้เอา ข้อต่อสามทางที่ได้สั่งมาให้หลัง ส่งไปที่ โรงกลึง นะครับให้เขาทำเป็นชิ้นนี้ขึ้นมา ถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้เพราะว่าผม ไม่อยากให้มันแตกอีกแล้ว ผมต้องการที่จะขับรถคันนี้ต่อ ผมไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้ว ที่พลาสติกมันจะแตก และน้ำหล่อเย็น มาโดนขาอีกผมคงไม่เอาอีกแล้วนะครับ ด้วยความที่มันเป็นพลาสติก มันมีโอกาสที่จะกรอบแตก หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์ร้ายแรง เอาละเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ ผมขึ้นรูปมาแล้ว ชิ้นนี้เป็นอลูมิเนียม ไม่เชิงขึ้นรูปหรอกนะอาจจะมีการเชื่อมต่ออะไรบ้างนี่เป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นนี้เป็นอลูมิเนียม เบามาก เบากว่าสแตนเลสสักครึ่งหนึ่งได้เลยนะครับมวลมันเนี่ยมวลน้ำหนัก ครึ่งหนึ่งได้เลย ทีนี้ ผมเลือกที่จะใช้สแตนเลส มิสเตอร์จอห์นนะครับถ้าเพื่อนๆรู้จักมิสเตอร์จอห์น ชาวฟิลิปปินส์นะครับที่ผมรู้จักอยู่ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะรู้เรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเหล็กอะไรแบบนั้นนะครับ ผมถามมิสเตอร์จอห์นว่ามิสเตอร์จอห์นอลูมิเนียม กับสแตนเลส มิสเตอร์จอห์นคิดว่าอย่างไรถ้าจะเอามาใช้งานแบบนี้ มิสเตอร์จอห์นตอบแบบไม่คิดเลยบอกว่าสแตนเลสโอเคกว่า นะครับแต่ไม่เป็นไรผมมีอยู่สองแบบเลยอลูมิเนียมกับสแตนเลสสแตนเลสนะครับมีน้ำหนักที่หนัก รู้สึกว่าจะหนักกว่า พลาสติกของเดิมอยู่เยอะเลยส่วนอลูมิเนียมจะเบานะครับ เบา แต่ผมคิดว่าผมจะใส่สแตนเลสนะ ด้วยความที่ มันขนาดเท่ากันนะครับแต่น้ำหนักมันต่างกันหมายความว่ามวลข้างในมัน มันแน่นอ่ะ มันมันมันเท่ากันเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าต้นแบบมันเป็นตัวเดียวกันนะ เอาละทีนี้เรามาแกะกันดีกว่านะครับหลังจากที่พูดไปนานเลย ลมแรงนะขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมลมแรง ข้อต่อสามทางนะครับใน Kawasaki Ninja ZX-6R จะอยู่ตรงนี้ ทางน้ำหล่อเย็นอย่าไปเคาะมันแรงมากเดี๋ยวมันแตก มันจะถูกรัดด้วย สายรัดที่เป็นอ่าเป็นสแตนเลสมั้งหรือเป็นเหล็กนี่แหละไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้จะเป็นสายยางต่อจากตรงนี้มาตรงนี้ เข้าที่นี่นะครับและต่อขึ้นไปอีก ผมจะต้องใช้ไขควงขันอ๋อลืมบอกไปกรณีที่เพื่อนๆจะเปลี่ยนหรือจะทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับ พวกน้ำหล่อเย็น รอให้เครื่องเย็นแบบเย็นเลยนะเย็นเลย แล้วค่อยถอดนะครับ ด้านในไม่มีแรงดันอะไรเพราะว่าเครื่องยนต์ไม่ได้สตาร์ทนะครับ เงียบสนิทเบาหวิวไม่มีอะไรอยู่ในระบบเลยนะครับ <coughs> เออขออภัย ผมจะถอดมันแล้ว ผมจะถอดมันที่นี่นะครับนี่ ขันออกมา ขันแค่พอให้ดึง สายออกได้ก็เป็นพอนะครับ สังเกตว่าจุดที่สายยาง สวมเข้าไปนี้ สุดถึงตรงนี้เลยนะ ถึงตรงข้อต่อเล็กครับ ผมจะคลายออกคลายหมดเลยนี่ครับ คลายหมดเลย โอ้หลุดแล้วหลุดแล้ว ผมดึงสายยางออก สังเกตว่าแน่นนะแน่นเลยเหมือนเขาใส่ให้แบบว่ากะว่าจะไม่ให้หลุดอีกนะครับ ค่อนข้างที่จะยาวเลย เดี๋ยวผมขอเวลาถอดสักครู่หนึ่งนะ ค่อนข้างแน่นนะครับไม่รู้ว่าใส่อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะ เออแน่นจริงนะครับแน่นจริง เท่ากันด้วย ผมขออนุญาตดึง ดึงไม่ออกว่ะ แน่นมาก ยังไงผมก็ต้องเปลี่ยนนะครับไม่งั้น ไม่งั้นแย่เดี๋ยวขอถอดนาฬิกาสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ เอานาฬิกาไปวางไว้ที่นี่ อืม แน่นมากครับท่านผู้ชม ผมไม่รู้เขาใส่อะไรไว้นะ แต่ว่าแน่นมาก มัน มันเขยื้อนอยู่หน่อยหนึ่งนะ ขออนุญาตใช้ความพยายามสักครู่ อ๋อ โอเคต้องดึงสักหน่อยหนึ่ง แน่นมาก <laughs> ลำบากหน่อยนะครับ แบบเรียวๆเลย โอเคนี่สังเกตว่าจะมีน้ำหล่อเย็นได้โผล่ออกมาแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไร ตอนนี้น้ำหล่อเย็นมันก็โคตรเย็นเลย ผมอาจจะต้องใช้อะไรสักอย่างหนึ่งในการ ช่วยเหลือนะครับ กำลังคิดอยู่ว่าสิ่งนี้จะดีไหม เออก็ดีนะดีนะดีอยู่ดีอยู่ ค่อยๆเลื่อนไปครับ ผมจะไม่ใช้ด้านคมมันนะ จะใช้แค่ ด้านแบน ผลักมันออกไป โอ้ให้ตายสิแน่นมากท่านผู้ชม เราไม่ควรที่จะไปแงะมันนะ น้ำหล่อเย็นลื่นนะครับ จัดการเปลี่ยนไป ถอยออกทีละนิด นี่ครับทำแบบนี้เลย สดๆ ถือว่าใส่แน่นนะแน่นเลยแหละ แล้วก็ไม่ได้หลุดง่ายนะครับไม่ได้หลุดง่าย โอ้แอบยากอยู่นะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะ เขาถอดยังไงนะก่อนหน้านี้อ๋อไม่ใช่ดิก่อนหน้านี้มันแตกอยู่แล้ว เออใช่ใช่ เออเดี๋ยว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  โดนอะไรโดน กันล้มนะครับ อุ้ยอุ้ยอันตรายอันตราย ระวังระวังระวัง ต้องใช้ความพยายาม โอ้ นี่ครับน้ำหล่อเย็นไหลออกมาแล้วครับ ที่มันค้างสาย โอเคผมต้องใช้หลักการ เวลางูมัน อ่า คายโอ้น้ำหล่อเย็นน้ำหล่อเย็นโอ้ โอเค ไหลเยอะเลยครับ ไม่เป็นไร <laughs> ผมลืมไปว่ามันอาจจะมีค้างอยู่ ผมต้องยกสายตรงนี้ขึ้น ไม่งั้นน้ำหล่อเย็นผมหมดแน่ ผมต้องถอดตัวบนก่อนนี่หว่าผมลืมครับ ท่านผู้ชม ผมต้องถอดตัวบนก่อน อ่า โอ้แย่ละ มันมีวิธีปิดไหมเนี่ย น่าจะหายไปเยอะเนี่ย มันไหลลงมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ไม่คิดว่าจะมาแบบนี้ว่ะ อ่ะผมพลาด ตรงที่ไม่รู้ว่า มันจะมาแบบนี้ แต่ไม่เป็นไร ผมต้องแหงน แหงนมันไว้ ไม่ให้มันออก ไม่รู้เห็นหรือเปล่าท่านผู้ชม สดๆเลย ไม่รู้ว่าน้ำมาจากเส้นไหนนะครับ แต่ว่า ผมจะทำมันต่อไป โอเค ระวังโดนนาฬิกา อ่ะย้ายไปนู่น โอเค น้ำมาจากเส้นในหม้อน้ำนะครับ แย่สักหน่อย อ่ะนี่แหละ ผมเสียน้ำหล่อเย็นไปค่อนข้างจะเยอะเลย แต่ไม่เป็นไร ผมมีเติมอยู่นะครับ เดี๋ยวจะถอดออก โอเค เยี่ยม โอเค น้ำหล่อเย็นมาจาก ในหม้อน้ำ นี่คือความรู้ใหม่ของผม นี่คือของเดิมที่ ได้ถอดมาเมื่อสักครู่นี้ ผมเสียน้ำหล่อเย็นไปประมาณสักเกือบหนึ่งลิตรได้มั้ง เอาล่ะ ผมจะใส่เจ้า ข้อต่อสามทางที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ใส่เข้าไป ผมจะใส่ให้สุด เหมือนเขาเลย นี่ครับ โอ้ ให้ตายสิ นาย นายจะไม่ทำอย่างนี้เพื่อน โอเค เยี่ยม ใส่เข้าไป รีบใส่เลย ไม่ไม่ไม่เพื่อน มันจะ เป็นอารมณ์นี้ใช่ไหม โอเค เยี่ยมฮะ ผมคิดว่าตอนเย็นผมต้อง เอาน้ำหล่อเย็น มาเติม เพราะว่า เสียไปค่อนข้างจะมาก นี่ครับ อย่างที่เห็นนะ ผมใส่อลูมิเนียมเรียบร้อย ไม่ใช่ สแตนเลส ขออภัย <laughs> สแตนเลสนะครับ อลูมิเนียมอยู่ข้างล่าง ตอนนี้มือผมลื่นมากเลย ผมไม่สามารถที่จะ เอา สายยางด้านบนใส่ได้ ผมกำลังคิดว่าผมจะหาตัวช่วยอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่ายังคิดไม่ออก ซึ่งไม่เป็นไร เอ้ยเดี๋ยวเอา สายรัด ขึ้นไปข้างบนก่อนอ่าอย่าเพิ่งเกะกะ โอเคถือว่าใส่ได้ ค่อนข้างจะลึกซึ้งนะครับ เอื้ออ่อเจ็บมือชะมัด มันลื่นท่านผู้ชมน้ำหล่อเย็น โอเคใส่ประมาณนี้ครับ ส่วนด้านบน ยังต้องพยายามต่อไป มือผมลื่นมากเลย เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ผมรู้สึกถึง ความแสบแล้วนะ ซึ่งไม่รู้ว่า มันจะร้ายแรงหรือเปล่านะครับสำหรับ สารอะไรต่างๆที่มันอยู่ในน้ำหล่อเย็นนะ แต่ที่แน่ๆมันอาจจะไม่ดีกับผิวหนังสักเท่าไหร่ ตอนนี้มือผม แน่นแล้วครับ ผมกำลังพยายามใส่ไปให้สุด ตามที่ผมตั้งใจไว้ และด้านบน นี่ครับผมสามารถที่จะใส่ได้แล้ว ไหลลงมา ผมกำลังจับสายยางด้านบนให้มันไหลลงมา แบบนี้ อ่าเยี่ยมเยี่ยม เข้าท่า จริงๆแล้วผมควรจะเปิด ไอ้ นัดที่นี่นะ ใช่ไหม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โชคดีที่ได้เตรียมเครื่องมือ ต่างๆมา ทำให้อาจจะ สะดวกสบายหน่อย ผมเริ่มรู้สึก เหนื่อยสักนิดนึงนะครับ นี่เอาละทีนี้ ผมสามารถล้วงได้ลึกขึ้นแล้ว ฮ่าฮ่า เยี่ยมไปเลย อ่าทำให้ผมสามารถที่จะสอดมือ ได้เข้าไปลึกกว่าเดิม ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ดูเหมือนว่าจะเริ่มสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ โอเค เยี่ยมไปเลย เพราะว่าด้านบนมันยังคงลื่นอยู่ อ่า ด้านบนมันยังโดนน้ำได้ไม่เยอะนะครับ โอเค โอเค นี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการ ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะ เดี๋ยวเอาไว้ผมใส่เสร็จแล้ว เพื่อนๆจะได้เห็นว่ามันเป็นอย่างไร ตอนนี้ครับถือว่าได้ โอ้ยล้างไขควงก่อนสักครู่หนึ่ง ได้เห็นแล้วนะว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ ที่ควรจะเป็นนะครับ เดี๋ยวให้ผมขันสักครู่หนึ่งนะ โอเค อย่าเพิ่งแน่นมาก ให้อยู่ประมาณนี้ มันมันเป็นเข็มขัดนะครับที่ จัดว่า ใช้งานได้ง่ายนะ เดี๋ยวรอดูสักครู่ครับท่านผู้ชม นี่อย่างที่เห็นตรงนี้ เรียบร้อยครับ ผมจะรัดตำแหน่งเดิม ของมันเลย ถึงแม้ไม่มีสายรัดถือว่าแน่นพอสมควรนะแน่นเลยแหละนี่ แน่นเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับเราต้องขันให้มัน แน่น อย่างเหมาะสม และถูกต้อง โอเคผมจะเอาเข็มขัดเส้นนี้มา รัดเหมือนกัน ส่วนเส้นนี้ผมจะไว้ด้านล่างแบบนี้อ่าตามเดิมเลยเดิมแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่คิดว่านี่แหละเหมาะสมละ ตามนี้ไปครับ รอยเดิมอยู่ไหน โอเค นี่ครับรอยเดิม เรียบร้อย เท่านี้ผมคง ไม่ห่วงอะไรอีกนานแล้ว ขันเท่าไหร่ก็ไม่ต้องกลัวว่า ข้อต่อสามทางจะแตก แต่สายยางนี่ ไม่เป็นไรมันยังใหม่ๆอยู่นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ พร้อมที่จะใช้งานต่อแล้ว <laughs> เยี่ยมไปเลย ผมต้องล้างเท้าสักครู่หนึ่ง เอาละเรียบร้อยครับท่านผู้ชม สิ่งที่ผมไม่คาดคิดคือ น้ำหล่อเย็นที่มันกระชอกออกมา ผมไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะครับ หมายถึงว่าไอ้ ที่มันจะไหลออกมานี่ผมนึกว่ามันจะอาจจะค้างสายสักหน่อยหนึ่ง นี่คือความรู้ใหม่ของผมเลย เอาละนี่คือ ข้อต่อสามทาง ที่ Kawasaki ได้ใส่มาให้ผมนะครับ ของดั้งเดิม ติดรถนี่ เป็นพลาสติก มีความบางค่อนข้างจะบางเลยนะ ถามว่าบีบแตกไหม ถ้าคนมือแข็งแรงจริงๆนะบีบแตกนะครับบีบแตกได้นะ แต่ตอนนี้ผมเป็นเอ่อสแตนเลสแล้ว ผมไม่ห่วงแล้วครับ จริงๆไม่ต้องถึงกับต้องเป็นสแตนเลสหรอก เป็นอลูมิเนียมก็เพียงพอนะ แต่ผมเลือกที่จะใส่สแตนเลสเพราะว่ามันเงางาม และดูมีความแข็งแรงอะไร ที่มันมากนะครับ จึงเลือกสแตนเลส เรียบร้อยครับสำหรับ การเปลี่ยนข้อต่อสามทางของผม ถือว่ามี ผิดแผนอยู่เล็กน้อย แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ ถือว่าเป็นไปตามที่เรา เราต้องการ ข้อต่อดั้งเดิม อ๋อใช่ ผมอยากจะบอกว่าข้อต่อสามทางของผมนะครับใน ZX-6R สแตนเลสผมสั่งมาสามอันผมใส่ไปแล้วหนึ่งอันเหลือสองอันอลูมิเนียมผมมีสองอันนะครับ อยู่ที่ห้องอีกอันหนึ่ง ใครสนใจสั่งซื้อติดต่อมาผมขายให้ผมสั่งมา ผมสั่งทำมา อยากได้ติดต่อมานะครับ สำหรับท่านที่ขับ ZX-6R อย่าลืมตรวจสอบเรื่องของข้อต่อสามทาง ด้วยว่า มันกรอบไหมมันร้าวหรือเปล่า ไม่งั้นท่านอาจจะเจอแบบผมก็ได้ใครจะไปรู้ ขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวิดีโอนี้ ถือว่ายาวนานหน่อยตรงที่ผมต้องรับมือกับ การถอดและการใส่ รวมทั้งน้ำหล่อเย็นที่มันกระชอกออกมาด้วย ลาแล้วครับผม สวัสดีครับ